เครื่องยนต์นะครับที่สลักลูกสูบติดตายนะครับน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ก็ผมก็จะใช้น็อตแบบนี้นะครับเนี่ย เจียหัวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็รองด้วยน็อตขนาดรูใหญ่กว่าสลักนะครับ นี่ผมก็จะใช้2ตัวนะครับ พับ
กระเทียมพริกแห้งมาเลยครับ
ประมาณนี้นะครับ
สนใจก็ไปเลี้ยงซื้อเลี้ยงขายได้เลยครับหอมแดง 2โลร้อย2
ก็หาเหล็กรู 1 ตัวนะครับ
โลร้อยนะครับ สองหอมแดงหอมแขกนะครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตามด้วยเหล็กรูแบบนี้นะครับ แล้วก็ เบอร์10หมุนนะครับหมุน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 นะครับหมุน จะได้แบบนี้นะครับแล้วก็หมุนไปเรื่อยเลยครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับ จะฝืดๆตึงๆครับ ใช้โซเน็กฉีดนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยววางกล้องแล้วก็หมุนให้ชมนะครับ ครับ ปกติผมจะหมุน2มือครับจะง่ายมากนะครับเนี่ยเริ่มออกแล้วนะครับเนี่ย หมุนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มันก็จะขยับไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับนี่ครับสลักก็ ขยับออกมาแล้วนะครับ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยปั๊บ1ตัว ก็เอานี่1ตัว นี่นะครับใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ร้อยน็อตอีก1ตัว นี่นะครับถอดมาแบบนี้เลยนะครับ มันมีด้วย 8,009 วิธีนะครับ วิธีการออก แต่ผมก็ไม่มีแก๊สไม่มีอะไรเป่านะครับ ก็เลยใช้วิธีการแบบโง่ๆแบบนี้แหละครับ ใช้เครื่องมือใช้อะไรที่เรามีนะครับเนี่ย น็อตอะไรก็เก็บหาแถวนี้นะครับ ก็ออกมาแล้วครับเนี่ยสวยงามด้วยนะครับ แล้วก็ การอะไรก็ไม่ช้ำไม่บิดไม่เบี้ยวศูนย์อย่างดีนะครับ ก็ดูดออกมาแบบโง่ๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวคว้านเป็นแหวนลูกสูบ เปลี่ยนโซ่ ราวลิ้นใหม่นะครับ เปลี่ยน ยางกดยางดันยางกลิ้งนะครับ แล้วก็ชุดกระบอกดันโซ่ใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะล้าง ให้ดีให้เอี่ยมนะครับ แล้วก็ เปลี่ยน ชุดใหญ่นะครับ ชุดบนนะครับ แล้วก็ชุดกระบอกดันโซ่ อันนี้ปั๊มเฟืองน้ำมันเช็คดูแล้วยังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเช็คว่าน้ำมันมันสูบขึ้นยิงมาที่กระบอกสูบอะไรด้วยหรือเปล่านะครับ เช็คให้หมดนะครับ ล้างดีๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการถอด ที่การดูดออกนะครับ อันนี้เราไม่มีแก๊สเป่าออกนะครับ ใครจะใช้แก๊สเป่าก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ก็ระวังมันบิดมันเบี้ยวด้วยนะครับ เสียศูนย์นะครับ